ดีนะคะพบกับช่อง ไอโฟนไอที ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ ย้อมผมศิลปินแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าแต่งหน้าก็ได้นะคะ นี่ค่ะศิลปินตามที่เราชอบเลย ลำดับแรก เราก็ต้องโหลดแอป ibisPaint ขึ้นมาเลยนะคะ กดไปที่ Play Store ค่ะ แล้วเราก็ พิมพ์ว่า ibisPaint นี่นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะ เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กดไปที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กด ไปที่ Google ไปเลือกรูปนะคะ รูปศิลปินที่เราชื่นชอบมา สมมติเราจะเลือกรูปนี้อ่ะ ก็กดแคป เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เข้าไปที่แอป ibisPaint นะคะ แล้วก็กดบวกนะคะตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็กดนำรูปภาพเข้า แล้วก็กด ที่รูปที่เราเลือกมานะคะ แล้วเราก็กดผ้าใบขนาดแนะนำ แบบนี้นะคะ เขาถามว่าแยกลายเส้นภาพวาด แล้วก็กดยกเลิกนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ ที่มันเป็นซ้อนกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดเพิ่ม layer นะคะ แล้วก็กดไปที่สีค่ะ ตรงนี้ค่ะสี แล้วเราก็กดสีที่เราชื่นชอบเลยนะคะ สีที่เราชอบนะคะ ที่เราอยากให้ศิลปิน ย้อมผมแบบสีนี้ แล้วก็ระบายไปเลยนะคะ นี่นะคะพอเราระบายเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดไปที่ ตรงรูปแปรงนะคะ แล้วก็กดคำว่าฟิลเตอร์นะคะ แล้วก็กดตรง ตรงไหนเนี่ย คำว่า blur นะคะ ตรงไหนอะ blur อะ blur อยู่ตรงไหนเนี่ย กดไปที่ blur นะคะ blur อยู่ไหน blur อยู่ไหน เอ้าทำไมไม่มีคำว่า blur ล่ะ เดี๋ยว กดไปแปรงแล้วก็กดไป filter blur ไปไหนเนี่ย ทำไมไม่เห็นเป็นรูปภาพ blur เลยอะ ภาพเบลอไปไหนเนี่ย นี่ รูปภาพเบลอหาย คือมันจะมีรูปภาพเบลออยู่ค่ะ ไม่รู้มันหายไปไหน นี่นะคะก็กดไปที่รูปแปรงนะคะ นี่นะคะเป็นเบลอค่ะ แล้วก็กดเบลอให้ถึงที่สุดเลยนะคะ แล้วก็กดติ๊กถูกค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะใช่ไหมคะ แล้วก็กดไปตรง layer เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดไปเห็นไหมคะ มันจะมีคำว่าธรรมดาค่ะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ แล้วก็กดคำว่า soft light นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้สีผมที่เราต้องการให้ศิลปินย้อมสีแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดไปตรงนี้ค่ะ กดย้อนกลับไปแกลเลอรี่ของฉันนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แล้วค่ะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ อย่าลืมกด ติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ